หลวงปู่ผางผู้สละร่างให้งูกิน มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หลังจากที่หลวงปู่ผางได้ธุดงค์พักอยู่ข้างน้ำดุลได้7 วันแล้ว ท่านจึงได้ย้ายไปที่แห่งใหม่ ได้ที่เหมาะใต้พุ่มไม้หนา มีพลานหินอยู่ใต้ต้นไม้นั้น ซึ่งปัจจุบันอยู่หน้าอุโบสถวัดดูล ท่านได้ปักกลดภาวนาอยู่ที่นี่ คืนแรกก็ปกติ เงียบไม่มีอะไร ตกดึกคืนที่2ตอนเย็น ขณะเดินจงกรมอยู่ สังเกตเห็นว่ามันช่างเงียบผิดปกติเสียจริงๆ ท่านตั้งท่าระวัง ขณะต่อมาท่านก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว เมื่อได้ยินเสียงดังหอกหอก ท่านว่าเห็นงูใหญ่ตัวเท่าต้นขากำลังเลื้อยเข้าไปในรูหิน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่ท่านพักนั่นเอง หรือว่าเราปักกลดขวางทางเขาอยู่ ยังไงเสีย ตัดสินใจดั้นด้นมาถึงที่นี่แล้ว ต้องลองกันสักตั้งให้รู้ดำรู้แดงไปเลย ท่านก็ยิ่งเร่งตั้งใจภาวนา พอตกดึกคืนที่3กำลังเดินจงกรมอยู่ ก็ได้ยินเสียงผิดปกติอีก ต้องเป็นเสียงงูตัวเมื่อวานนี้แน่ๆ เสียงใบไม้กับพลานหินเสียดสีกันดังวืด วืด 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 หอก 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 ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา เหมือนกับรู้ตัวว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านจึงได้นั่งลงข้างกลด นั่งนิ่งระงับความตื่นเต้นไว้ได้ กำหนดถามใจตัวเองดูว่า กลัวงูใหญ่ตัวนี้หรือไม่ ใจก็ตอบตัวเองว่า ไม่กลัว จึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มัน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขณะงูใหญ่เลื้อยมาอยู่ตรงหน้าท่าน มันก็อ้าปากกว้าง แลบลิ้นแผลบๆ ทำท่าเหมือนจะกินท่านเป็นอาหารอยู่นั่น ท่านจึงพูดกับมันว่า ถ้าจะกินเราต้องกินให้หมดทั้งบริขาร กลด บาตร จีวร ต้องกินเข้าไปให้หมด อย่าให้เหลือ เรายอมตายแล้ว สละหมดแล้วทุกอย่างแม้ชีวิต ขณะนั้นจิตของท่านตั้งมั่นแน่นเหมือนหิน มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา แนบมือเข้ากับลำตัว ชิดเท้าเข้าหากัน นอนเหยียดยาวเพื่อให้งูกิน งูตัวนั้นมันคงหิวจัดกระมัง อดอาหารมานานหลายวัน คงจะหาสัตว์อื่นกินเป็นอาหารไม่ได้แล้ว มันจึงมาหากินคน ท่านว่ามันเริ่มขยอกกลืนกินท่านเข้าไปในปากของมันเรื่อยๆ มันกลืนกินตัวเราเข้าไปถึงไหน ก็เย็นเยือกไปถึงนั่น ขณะที่หลวงปู่อยู่ในปากของงูใหญ่นั้น ท่านก็กำหนดภาวนา วางความตาย ตาย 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 จนหมดความกลัวตาย เมื่อจิตใจทอดอาลัยเสียดายในชีวิตได้หมดแล้ว จิตก็รวมวูบเข้าเป็นสมาธิ ผู้รู้ก็เป็นอันหนึ่งต่างหาก กายเวทนาก็เป็นอันหนึ่งต่างหาก สติตามดูรู้หมด เป็นอย่างนั้นอยู่นาน เมื่อจิตถอนออกมาแล้วไม่มีความโกรธหรือผูกอาฆาตพยาบาทมันเลย มีแต่ความองอาจ กล้าหาญไม่สะทกสะท้าน กำหนดจิตแผ่เมตตาให้ และภาวนากำหนดมันอยู่อย่างนั้น มันขยอกตัวท่านเข้าไปในท้อง เข้าไปช้าๆ จนกระทั่งถึงลำคอของหลวงปู่ แล้วมันก็หยุดอยู่แค่นั้นไม่กินต่อ ท่านก็เลยพูดกับมันว่า ยังจังบ่กินให้หมดทั้งตัวล่ะ ถ้ากินบ่หมด เฮาสิเอาศอกท้องพุงเอาเด้ แล้วท่านก็เอาศอกกระทุ้งมันเบาๆ จากนั้นมันก็เริ่มคายขยอกลำตัวท่านออกมาจากปากของมัน แล้วมันก็เลื้อยถอยห่างออกไปนิดหนึ่ง แล้วก็ชูคอยกหัวขึ้นลงขึ้นลง3 ครั้ง เหมือนว่ากราบขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรมที่ได้ล่วงเกินท่าน แล้วมันก็เลื้อยเข้ารูไป นับจากนั้นมาท่านว่าไม่เคยเห็นงูตัวนั้นปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย ท่านว่ามันเริ่มกินท่านตั้งแต่3 ทุ่ม จนกระทั่งถึงตี 5จึงได้คายท่านออกจากปาก สบงจีวรที่ท่านนุ่งห่มอยู่นั้น เปียกปอนหมดเลย ปัจจุบันที่ตรงนั้นลูกศิษย์ได้ปั้นรูปงูใหญ่ไว้เป็นอนุสรณ์